ตอนที่ทำวิดีโอ preview ไปใน part แรกก็คิดว่าเกมไม่น่าจะสเกลใหญ่มาก แต่พอดูรายละเอียดจาก trailer ตัวที่ 2 ของ Kena Bridge of Spirits มันทำให้ผมเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเกมนี้ไปพอสมควรเลยครับ ซึ่งข้อมูลที่ได้จากวิดีโอตัวอย่างอันที่ 2 นั้นมีข้อสังเกตอะไรที่น่าสนใจบ้าง มาลองดูกันเลยครับ ข้อที่ 1 เคนาตัวเอกของเรื่องที่เดินทางมายังหมู่บ้านในอาณาเขตป่าศักดิ์สิทธิ์ ครั้งนี้ในตัว trailer หญิงสาวได้บอกกับเราเองว่าเธอไม่ได้มาที่นี่เพื่อหาสัตว์วิเศษในป่า แต่เธอกำลังตามหาเส้นทางลับที่จะนำพาเธอไปยังวิหารศักดิ์สิทธิ์บนภูเขา หรือว่า Sacred Mountain Shrine
Hello, Spirit. I seek passage to the sacred mountain shrine.
ข้อที่ 2 พลังที่ซ่อนอยู่ภายในหมู่บ้าน ผู้อาวุโสของหมู่บ้านบอกกับตัวเอกว่าหมู่บ้านของเขาเชื่อมโยงกับพลังของวิหารศักดิ์สิทธิ์แห่งนั้น แต่พลังดังกล่าวค่อยๆเลือนหายไปในที่สุดเมื่อนานมาแล้ว ตำนานเล่าว่าครั้งหนึ่งสปิริตที่เคยเดินทางมายังที่นี่นั้นยังคงติดอยู่และไม่สามารถออกไปไหนได้ ที่สำคัญก็คือพวกเขาเหล่านั้นคือบ่อเกิดของพลังที่สาบสูญ ฉะนั้นถ้าจะไปยัง Sacred Mountain Shrine เคน่าจะต้องช่วยสปิริตเหล่านั้นให้ได้ซะก่อน
Something tells me you did not come to our village looking for forest creatures.
ข้อที่ 3 รอตสิ่งมีชีวิตตัวน้อยที่เป็นดั่งภูตตัวเล็กๆที่คอยรักษาสมดุลให้กับป่า พวกมันกระจัดกระจายอยู่ทั่วดินแดนนี้นะครับ และดูเหมือนว่ารอตจะชื่นชอบเคนน่าเป็นพิเศษ ผิดไปจากลักษณะนิสัยปกติของพวกมันที่มักจะขี้กลัว แต่เมื่อตัวเอกปรากฏตัวขึ้นนะครับ รอตก็เข้ามาทักทายแล้วก็กลายเป็นพันธมิตรด้วย ทีนี้ในเชิงของเนื้อเรื่องรอตจะมีบทบาทในด้านของการเปลี่ยนสภาพของสิ่งมีชีวิตที่ตายให้กลับมาเกิดใหม่ และเป็นจุดเริ่มต้นของความอุดมสมบูรณ์ให้กลับมาอีกครั้ง ส่วนในด้านของ gameplay นะครับรอตก็จะเป็นตัวเสริม skill ต่างๆให้กับตัวเอกนั่นเอง ข้อที่ 4 Rot combo skill ถ้านับจาก trailer ตัวแรกที่เราจะเห็นรอตเข้าไปจับศัตรูเอาไว้เพื่อให้เคนน่าโจมตี ส่วนวิดีโอตัวอย่างล่าสุดเราจะเห็นว่ารอตเข้าไปช่วยดึงดูดความสนใจของพวก monster ด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นท่าฟาดที่เป็นการปล่อยรอตหลาย ๆ ตัวพร้อมกัน กับการ transform รวมกันเป็นร่างสีดำที่พุ่งโจมตีใส่ศัตรู เรียกได้ว่าเป็นการรวมพลังกันระหว่างตัวเอกกับรอตที่เจ๋งมาก ๆ เลยเลยครับ ถ้าให้ดีมีท่าไม้ตายแบบนี้ให้ใช้เยอะๆหลาย ๆ แบบก็น่าจะดีไม่น้อยเลย ข้อที่ 5 เพื่อนร่วมเดินทาง เราจะได้เห็นเด็กน้อยฝาแฝด2คนนี้เป็นพันธมิตรคู่แรกของตัวเอก หลังจากนั้นก็จะมีฉากที่เราได้เห็นนักธนูอีกคนหนึ่งที่จะเข้ามาจอยปาร์ตี้อีกด้วย ซึ่งถ้าตามความเห็นของผมนะครับ ทั้ง 3 คนคงจะเป็นสมาชิกของหมู่บ้าน และรับบทบาทเป็นที่ปรึกษาของเคน่าหรือว่าอาจจะเป็นคนนำทางก็ได้เช่นกันครับ ข้อสังเกตก็คือพวกเขาทุกคนต่างพกหน้ากากเอาไว้ตลอดเวลา ซึ่งมันก็จะเป็นประเด็นข้อที่ 6 เลยนะครับนั่นก็คือความลับของหน้ากาก ความสำคัญของไอเทมชิ้นนี้ผมคิดว่ามันอาจจะมีมากถึงระดับที่จะเป็น key item ของเรื่องราวทั้งหมดเลยก็ได้ ยกตัวอย่างซีนนี้ที่เราจะได้เห็นหน้ากากถูกเก็บคู่เอาไว้กับไอเทมที่เป็นลักษณะเหมือนสุสานเล็กๆมากมาย แต่ว่าพวกเขาเหล่านี้ก็คืออดีตคนของหมู่บ้านผู้ล่วงลับ ที่น่าสนใจก็คือบอสใหญ่ของเกมก็สวมหน้ากากเอาไว้ด้วยเช่นกัน หรือจะเป็นช่วงใกล้จบที่แม้แต่เคนน่าเองก็ยังมีหน้ากากของตนเองอีกด้วย ข้อสังเกตที่ 7 เด็กน้อยผู้โชคร้ายกับบอสใหญ่ของเกม หนึ่งใน cutscene สำคัญก็คือฉากที่เราจะได้เห็นเด็กน้อยคนหนึ่งในสภาพมอมแมม เขาดูเหมือนจะหลงอยู่ในป่าจนกระทั่งช่วงใกล้จบคำสาปของดินแดนนี้ก็เข้ามากลืนกินร่างของเขาจนทำให้เด็กคนเดิมกลายเป็นอสุรกายที่คล้ายกับศัตรูตัวอื่นที่เราได้เห็นใน trailer อย่างไรก็ตามแม้จะมีฉากที่สู้กันกับบอสตัวนี้ แต่ผมก็แอบรู้สึกว่าเด็กน้อยกับบอสใหญ่ที่สวมหน้ากากน่าจะมีบางอย่างที่เชื่อมโยงกัน พวกเขาอาจจะเป็นคนคนเดียวกันเป็นร่างสะท้อนในวัยเด็ก หรืออาจจะไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยก็ได้นะครับทว่าผมก็ยังรู้สึกอยู่ดีว่าเด็กคนนี้น่าจะมีบทบาทสำคัญบางอย่างซ่อนอยู่แน่ๆครับ ข้อที่ 8 Bridge of Spirit ความหมายของคำคำนี้ถ้าแปลตามตัวก็คือสะพานเชื่อมวิญญาณ แน่นอนว่าชื่อดังกล่าวย่อมสื่อนัยยะบางอย่างเกี่ยวกับเนื้อเรื่องแน่ๆ และถ้าให้ผมเดานะครับผมคิดว่าหมู่บ้านแห่งนี้คงจะมีบรรพบุรุษที่ทำหน้าที่เป็นผู้นำหรือว่าอาจจะเป็นผู้เสียสละ เพื่อทำหน้าที่นำทางสิ่งมีชีวิตที่ล้มตายในป่าให้ไปสู่ภพหน้า โดยไอเทมที่ทำให้คนเหล่านี้ทำหน้าที่ของตนเองได้ก็คือหน้ากาก Spirit Mask คงจะมี skill บางอย่างที่ช่วยพวกเขาให้ทำหน้าที่ของตนเองต่อไป กระทั่งตัวแทนคนล่าสุดนั้นนึกอยากจะยกเลิกบทบาทดังกล่าวลง สมดุลที่เคยมีก็เลยถูกรบกวนจนทำให้ดวงวิญญาณต่างๆติดอยู่ในป่า ส่งผลต่อเนื่องเป็นการนำความเสื่อมโทรมมาให้ในที่สุด ซึ่งย้ำอีกทีนะครับว่าอันนี้มโนล้วนๆทว่าแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วล่ะครับ ข้อที่ 9 ในช่วงท้ายของ trailer มีคำคำหนึ่งที่ผู้อาวุโสเอ่ยออกมาว่าหนทางของ Spirit Guide หรือว่าผู้นำทางดวงวิญญาณนั้นมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น ซึ่งมันก็แปลว่าบรรพบุรุษของหมู่บ้านรุ่นสู่รุ่นจะมีคนรับตำแหน่ง Spirit Guide อยู่เสมอจริงๆ และผมเชื่อว่าในตอนจบของเกมนี้ คนที่จะรับหน้าที่ดังกล่าวเป็นคนต่อไปก็คือเคนน่านั่นเอง เอาละครับ และก่อนจะไปถึงข้อสุดท้ายก็ถึงเวลาของการฝากผู้สนับสนุนของช่องนะครับ ทั้ง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ไอทีทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์ และก็อื่นๆอีกมากมายครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์คุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice.co.th สามารถใช้โค้ด AMOOF เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ นึกถึงไอที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับและ Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวี ด้วยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบาย อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบาแต่ก็ทนทานตกไม่แตกถ้าไม่งอไม่หัก คุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook.com/ophtus โดยจะใช้โค้ด The Moof จะได้รับส่วนลดอีก 100 บาทอีกด้วยนะครับ เอาละข้อที่ 10 วันวางจำหน่าย Kena Bridge of Spirits นั้นกำหนดวันขายเอาไว้คือวันที่ 24 สิงหาคมปีนี้ ทั้ง Epic Game Store PlayStation 4 และ 5 บอกเลยว่า The Moof จัดแน่นอนครับ เอาละข้อมูลทั้งหมดก็จะประมาณนี้ สุดท้ายถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof นะ ส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
Hi.
The rot seem quite fond of you. They're usually timid. <laughs> Something tells me you did not come to our village looking for forest creatures.
Hello, Spirit. I seek passage to the sacred mountain shrine.
Our village is bound to the shrine's energy. But that power faded long ago. Trapped spirits linger here, tangled in the tragedies of our past. You must help these spirits if you wish to reach the mountain shrine.
It's okay. You have to go now. This land can be healed, but you cannot stay here, Spirit. You must move on.
The path of a spirit guide is a lonely one.
I know you are kind. You sense the power that flows through this land. Yet you do not fully understand it. Driven by the belief that you can help these troubled spirits. But you cannot hide your weakness from me. You have no power here, Kena.